ดาวพระเกตุโคจรเข้าสู่การเล็งลัคนาชาวตุลนะคะเรียกว่าเข้าสู่ภพเรือนตรงข้ามตัวตนนะในรอบนี้จะส่งผลอย่างไรโชคจากดาวพระเกตุมีเรื่องใดได้บ้างไปอัปเดตกันได้หากสนใจเรื่องดวงดาวเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามไว้ได้เลยนะคะ ดาวพระเกตุนะคะโคจรแบบรายเดือนนะรอบนี้ก็คือช่วง 9 พฤศจิกายนข้ามปีไปจนถึงมกราคมปี 69 นะคะก็โคจรเล็งสัมพันธ์ตัวตนชาวตุลนะเรียกว่าจะอยู่ตรงข้ามในภพเรือนปัตตานีนะคะดาวพระเกตุนะคะก็เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องลี้ลับนะคะชักนำเรื่องราวต่างๆที่แปลกๆมาได้นะในรอบนี้ไปสัมพันธ์กับเรื่องราวของคู่ครองเพศตรงข้ามคู่ค้าคู่สัญญาคนที่เราไปมีปฏิสัมพันธ์ด้วยนะคะส่งผลในข้อแรกชาวตุลก็จะได้รับโชคดีนะคะจากเรื่องราวความพิเศษความลี้ลับปัญญาญาณนะมาสถิตอยู่ในภพเรือนฝั่งตรงข้ามตัวตนดังนั้นนะคะจึงมีโอกาสได้พบปะพบเจอคู่ครองหุ้นส่วนนะคะหรือแม้แต่คนที่เราไปเกี่ยวข้องที่มีความพิเศษเฉพาะตัวนะเช่นไปพบเจอคนที่มีความสามารถนะคะไปเจอการงานนะที่เกี่ยวข้องกับงานเบื้องหลังนะคะสิ่งลี้ลับงานวิจัยงานออนไลน์นะหรือศาสตร์ในเชิงแพทย์ทางเลือกได้นอกจากนี้คนเหล่านี้ก็เป็นแหล่งโชคลาภที่นำพาโอกาสทางธุรกิจหรือมาเกี่ยวข้องสัมพันธ์เชิงสังคมกับชาวตุลในช่วงนี้ได้นอกจากนี้นะคะก็อาจเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องมีโอกาสเข้าสังคมแปลกๆนะคะอาจจะไปร่วมงานเชิงศาสนาได้หรือชีวิตช่วงนี้นะคะมักเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับคนต่างวัยนะไม่ว่าจะอยู่ท่ามกลางคนสูงอายุก็ได้นะคะหรือเรื่องราวของ เด็กๆเล็กๆนะเรียกว่าเป็นช่วงที่มีการพบปะพบเจอคนหลายเจเนอเรชันหลายรุ่นได้เป็นความเกี่ยวข้องกับเรื่องราวชาวต่างชาตินะเรียกว่าตั้งแต่ช่วง 9 พฤศจิกายนไปชาวตุลอาจจะมีโอกาสได้เกี่ยวข้องเข้าสังคมนะติดต่อเชิงการงานมากขึ้นนอกจากนี้นะคะอาจจะเป็นลักษณะการเข้าสังคมนะที่เต็มไปด้วยปัญญาก็คืออบรมสัมมนาพูดคุยนะคะหุ้นส่วนหรือก็ได้รับการแลกเปลี่ยนความรู้ปรัชญาที่ลึกซึ้งนะซึ่งคาดไม่ถึงซึ่งความคิดเหล่านี้ก็จะกลายเป็นช่องทางทำเงินหรือได้ความรู้ได้โอกาสต่างๆเข้ามาชาวตุลนะคะอาจจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนชีวิตประจำวันในเชิงคู่ครองได้เช่นเป็นระยะที่มีการแยกย้ายไปทำภารกิจนะคะมีบางคนเดินทางไกลนะทำให้ความสัมพันธ์ในช่วงนี้ปรับเปลี่ยนไปจากสภาพเดิมที่เคยเป็นอยู่นะคะอย่างไรก็ตามมันก็นำเงินมาให้นะไม่ว่าจะเป็นการแยกย้ายกันไปหางานนะคะหรือว่ามีภารกิจยุ่งทำให้มีเวลาให้กันน้อยก็ได้ยิ่งมีความเปลี่ยนแปลงช่วงนี้นะคะก็เป็นโอกาสหาเงินหาทองนะเรียกว่าเป็นการถูกโฉลกหากมีการเปลี่ยนแปลงเชิงกิจวัตรประจำวันการคบหาในช่วงนี้พอดีนะคะชีวิตของชาวตุลนะคะระยะนี้ก็มีลักษณะไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองได้เนื่องมาจากดาวพระเกตุมักมีเหตุมากระตุ้นอยู่เสมอบางครั้งก็มีคนมาชักชวนไปทำเรื่องราวต่างๆการงานเนี่ยมีคนมารีบมาเร่งนะทำให้บางครั้งเนี่ยเรารู้สึกไม่ค่อย มีความเป็นตัวของตัวเองในเชิงภารกิจการงาน ชีวิตขึ้นอยู่กับคนอื่นมากขึ้นนะคะ ซึ่งบางทีก็รีบเร่งด่วนมาจากเรื่องของคนอื่นๆ มาขอความช่วยเหลือหรือชักชวนเราไปเข้าสู่แวดวงแปลกๆได้ก็อาจจะส่งผลดีนะคะกับเรื่องราวเชิงการงานการค้านะที่อาจจะมีการติดต่อมากขึ้นนะคะ ได้พบปะเจอคนแปลกๆเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆ สร้างกำไรสร้างโอกาสเพิ่มเติมกับชาวตุลได้สำหรับในโชคข้อต่อมานะคะ ระยะนี้เมื่อดาวพระเกตย้ายนะคะ ก็จะเกิดการตั้งฉากกับดาวพฤหัสมหาอุดในภพเรือนการงานของชาวตุลด้วย ก็ส่งผลไปกระตุ้นนะเป็นได้กับเรื่องราวการบริหารความขัดแย้งนะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นตัวกลางในเชิงบ้านช่องบ้านเรือนนะระหว่างพี่กับน้องนะคะ หรือบางทีเขามีปัญหากันอยู่เราก็เป็นตัวกลางประสานไกล่เกลี่ยต่างๆ ประสบความสำเร็จอย่างสูงในการงานที่ต้องใช้การจัดการปัญหาการเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายกฎระเบียบ หรือมีเหตุต้องไปเกี่ยวข้องกับการแก้ไขข้อพิพาทนะหากเป็นเชิงการงานก็ถือว่าดีนะคะ การจัดการกับวิกฤตของคนอื่นจะนำมาซึ่งชื่อเสียงและเงินเดือน เรียกว่าไปจัดการเรื่องราวชาวบ้านนะคะ ไปเกี่ยวข้องกับงานที่เป็นความขัดแย้งคนอื่น ก็ถือว่าจะส่งผลดีหาเงินได้ อย่างไรก็ตามนะคะ ดาวพฤหัสจะส่งผลในเรื่องราวของการสื่อสารด้วยนะ เพราะว่าชาวตุลก็จะมี connection เพิ่มขึ้นนะคะ เนื่องจากดาวพฤหัสมีกำลังแรงนะ ช่วงนี้จึงเป็นได้ที่จะมีความกว้างขวางเชิงการงาน ความสำเร็จมาจากการเจรจาต่อรองเกิดความสัมพันธ์ที่ดีกว้างขวางเชิงคนรู้จักสำหรับดาวพฤหัสในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนไปนะคะ ก็มีการโคจรผิดปกติคือเริ่มถอยหลังนะ ดังนั้นถือว่าอาจจะมีลักษณะการรื้อฟื้นแผนงานเก่ามาทำใหม่นะคะ ธุรกิจที่หยุดไปนะ หรือว่าพักไว้ช่วงนี้อาจจะรื้อฟื้นกลับมาทำนะคะ เอาการงานของเก่ามาทำใหม่นะ หรือต่อเติมต่อยอดนะ ช่วงนี้ประสบความสำเร็จได้ นอกจากนี้บางท่านนะคะ ก็ได้ประโยชน์จากเรื่องของการงานประเภทแก้ไขนะคะ ทำไปแก้ไปนะ หรือเป็นงานแก้ไขของคนอื่นอีกทีนะ อันนี้ก็ถือว่าดีเช่นกันนะคะสำหรับชาวตุลนะคะ ดาวอังคารดาวการเงินก็จะมีความสัมพันธ์กับดาวมฤตยูในภพเรือนมรณะอีกคู่หนึ่งด้วยนะ ก็ทำให้เกิดเรื่องของการเงินที่มีความเสถียรนะคะ แต่ก็ไปสัมพันธ์กับดาวแปลกๆ ก็คือดาวมฤตยูด้วย ดังนั้นก็จะเกิดความร่ำรวยได้นะในเชิงแปลกๆ ไม่ว่าจะเป็นการได้เงินก้อนใหญ่นะคะ กับเรื่องของการปฏิรูปเปลี่ยนแปลงนะเชิงการงาน เช่นดัดแปลงนะคะ สิ่งที่ไปต่อไม่ได้จบลงไปเริ่มใหม่ก็ประสบความสำเร็จกว่าเดิม หรือว่าการปฏิรูปธุรกิจที่มีปัญหาการได้เงินมรดก หรือทำกำไรจากการลงทุนที่มีความผันผวนสูง เรียกว่ามีจังหวะฟลุกจังหวะเฮงเรียกว่าชาวตุลก็มีโอกาสรวยไม่มีสาเหตุได้ เนื่องจากเขาไปสัมพันธ์กับดาวมฤตยูในภพมรณะนะคะดังนั้นความหมายมรณะที่นำความรวยมาให้นะอาจจะเกี่ยวข้องเงินทางไกลต่างประเทศนะคะ เงินจากการครบวาระครบสัญญานะหรือแม้แต่การปิดจบการงานต่างๆสำเร็จนะคะ เรื่องราวของการพลัดพรากจบจากนะซึ่งอาจทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงฐานะของชาวตุลสำหรับเรื่องการเงินนะคะ เมื่อมาอยู่ในความเป็นเกษตรนะคะ ก็จะมีความหมายถึง เจ้าเรือนปัตตนิด้วยนะก็คือดาวอังคารนะคะเป็นจังหวะที่มีเหตุเรื่องราวคู่ครองนะคะมาสัมพันธ์กับการเงินที่สม่ำเสมอมากขึ้นนะจากเดิมที่อาจจะไม่ค่อยแน่นอนนะคะช่วงนี้อาจจะต้องพึ่งพาอาศัยกันมากขึ้นนะใช้ทรัพยากรทางครอบครัวของคู่ครองนะคะหรือแม้แต่ก่อเกิดผู้อุปถัมภ์นะบางคนเนี่ยไม่มีคู่ก็หมายถึงเพศตรงข้ามนะคะคนที่เป็นหุ้นส่วน partner นะหรือแม้แต่การคบหาความสัมพันธ์ใหม่ๆช่วงนี้เป็นได้ที่จะได้รับการเกื้อหนุนแบบไม่มีสาเหตุนะคะสำหรับในข้อสุดท้ายนะคะชาวตุลจะมีดาวเสาร์และราหูอยู่ในภพเรือนปุตตะนะคะเป็นคู่มิตรใหญ่นะถือว่าเป็น เรื่องดีๆที่เกิดขึ้นจากการลงทุนนะคะโปรเจกต์ใหญ่การลงทุนของชาวตุลเนี่ยมีลักษณะโชคดีโชคเฮงปะปนอยู่นะเพราะว่าคู่มิตรใหญ่ในภพเรือนการแย่งชิงประมูลแข่งขันการลงทุนระยะสั้นนะคะเป็นภพเรือนเกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารคนต่างวัยภาระส่งเสียเลี้ยงดูนะคะ จะเป็นช่วงที่ลูกหลานมีความก้าวหน้านะกำลังเติบโตนะคะหรือว่าโตเร็วเป็นพิเศษนะช่วงนี้บางทีจะทำให้เราใช้จ่ายเงินค่อนข้างมากนะคะนอกจากนี้จะนำมาซึ่งความภาคภูมิใจและก็นำโชคลาภมาให้ในอนาคตนะอาจจะพึ่งพาได้มากหรือว่าเป็นลักษณะการประคบประหงมบางท่านเป็นเรื่องของการเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์สัตว์เลี้ยงต่างๆการก่อเกิดงานอดิเรกหรือว่าสิ่งที่เรากำลังสนใจเป็นความสามารถเพิ่มเติมนะคะช่วงนี้ถือว่ามีโอกาสดีเพราะการก่อเกิดคู่มิตรใหญ่ทำให้มันมีความก้าวหน้านะคะมีลักษณะเพิ่มพูนเพิ่มจำนวนเติบโตอย่างรวดเร็วนะคะเป็นโชคเชิงการสร้างสรรค์ได้นะไม่ว่าจะเป็นงานที่ต้องใช้ไอเดียนะคะใช้ความคิดนอกกรอบนะหรือว่าเรื่องของการเกี่ยวข้องกับการออกแบบต่างๆชาวตุลก็มีแนวโน้มที่จะอยู่ดีๆมันประสบความสำเร็จกับสิ่งที่เราใช้ความคิดกลั่นกรองออกมานะคะหรือบางอย่างที่เรานำเสนอมันกลับประสบความสำเร็จโดยที่เราไม่ได้คาดคิดนะคะชาวตุลนะคะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ดาวผันผวนนะก็เกี่ยวข้องกับทั้งเรื่องเงินเรื่องตัวตนนะคะดังนั้นสิ่งที่ฟังไว้เพื่อเตือนใจก็คือระวังไว้ไม่ให้มันเกิดขึ้นนะก็ถือเป็นโชคอย่างหนึ่งข้อแรกนะคะเป็นความเครียดนะที่จะต้องเกี่ยวข้องกับชาวตุลในการแบกรับภาระนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องบุตรหลานส่งเสียเลี้ยงดูนะคะภารกิจเต็มไม้เต็มมือนะเรียกว่าแบกรับความรับผิดชอบที่หนักกว่าคนอื่นความเครียดนี้อาจทำให้นอนไม่ค่อยหลับพักผ่อนไม่เพียงพอผลกระทบที่เกิดขึ้นกับครอบครัวบางทีมันเกิดขึ้นจากความเครียดสะสมนะคะดังนั้นช่วงนี้ก็ถือว่าต้องใจเย็นๆผ่อนคลายบ้างนะคะเป็นจังหวะที่การลงทุนระวังมันเสี่ยงเกินไปนะเพราะว่าดาวราหูในภพปุตตะมันทำให้เรารู้สึกลุ่มหลงกับการลงทุนที่หวือหวานะคะ เกี่ยวข้องกับการทำอะไรที่เป็นความเสี่ยงสูงเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความหลงไหลหรือความชอบที่มากเกินไปนะช่วงนี้ก็ต้องระวังหักห้ามใจกับสิ่งที่มันมีโอกาสพลิกผันแล้วก็เสียเงินเสียทองได้เช่นกันดังนั้นต้องยับยั้งความโลภเอาแต่พอเหมาะพอดีนะคะสำหรับในเรื่องสุดท้ายก็คือการเปลี่ยนแปลงเชิงสุขภาพซึ่งดาวมฤตยูอยู่ในภพเรือนมรณะสัมพันธ์กับดาวอังคารนะคะซึ่งก็ระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะเรื่องของการเจ็บป่วยที่ เกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลัน นอกจากนี้ระมัดระวังเรื่องของเรี่ยวแรงกำลังนะที่บางทีมันก็ไม่ค่อยเสถียรเพราะว่าดาวอังคารก็เป็นเรื่องความขยันขันแข็งนะคะ เงินทองนะคะหาได้มีเงินแปลกๆเข้ากระเป๋างงๆนะคะ แต่ก็มีรายจ่ายปุบปับฉับพลันงงๆเช่นกันเรียกว่าเป็นอิทธิพลของดวงดาวในช่วงนี้นะคะสำหรับชาวตุลนะคะที่สนใจเรื่องของการเพิ่มพลังในเชิงดวงชะตานะคะก็คือสร้างบุญนะให้มันมาหนุนดวงของเรา ด้วยการให้ข้าวของที่ใช้ประโยชน์ และได้บุญไปในตัวรับฟังรายละเอียดได้ที่ท้ายคลิปนะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆทุกท่านกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ สิทธิพิเศษสำหรับผู้เข้ารับฟังคลิปของช่อง Hora59 ผ้าดิบสำหรับบริจาคราคาพิเศษจาก 159 เหลือเพียง 120 บาทเท่านั้น เป็นอุปกรณ์นะคะที่กู้ภัยมูลนิธิใช้ในเรื่องของการปกคลุมหุ้มห่อเคลื่อนย้าย ปิดบางส่วนที่ไม่สวยงามหรือว่าไม่น่าดูของร่างผู้วายชน เป็นวัสดุสิ้นเปลืองขนาดพิเศษ สามารถทำบุญวันเกิดทำบุญเสริมดวงของตนเอง หรือว่าทำบุญให้กับผู้ที่ล่วงลับ หรืออยากเป็นผู้ให้เฉยๆก็ได้เช่นกันสำหรับวิธีการสั่งซื้อแอดไลน์ @boon59 อย่าลืมมีเครื่องหมายแอดด้วย แจ้งกับแอดมินว่ารับกี่ชุดนะคะ ชุดเดียวก็สามารถสั่งได้เช่นกัน อยากให้ส่งต่อไปที่กู้ภัยให้เลย ก็มีบริการหรือจะส่งไปที่บ้านเพื่อไปจัดการบริจาคเองก็ได้เช่นกันนะคะใครยังไม่สะดวกตอนนี้สามารถแอดไลน์ไว้ก่อนได้เลย หรือจะสอบถามก็ยินดีใครผ่านมาได้ยินได้ฟังคลิปนี้ก็ขออวยพรให้โชคดีมีลาภใหญ่นะทุกกังวลเรื่องใดอยู่ก็ขอให้หายไปโดยฉับพลันสมปรารถนาสมดังใจกันทุกท่าน